เฮ้ย เฮ้ยไหนบอกหินน่ะโอ้โห
ไม่มันคล่อง
คุณผู้ชมเท่าแขนน่ะใหญ่มากเลยนะครับนี่ กุ้งก้ามกราม
ลานแล้วกองแล้ว
คล้องแล้ว
กองแล้ว กองหิน
อ๋อของหินของต้นไม้นะครับอยู่ข้างใต้นะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่จะต้องเจอเนาะ
ใช่ครับ
เพราะเราไม่รู้เลยว่าหว่านลงไปตรงไหนเจออะไรบ้างนะครับ อาจจะเจอแบบกิ่งไม้หินอะไรอย่างนี้นะครับ เฮ้ย เฮ้ยไหนบอกหินน่ะโอ้โห
ไม่มันคล่อง
คุณผู้ชมเท่าแขนน่ะใหญ่มากเลยนะครับนี่ กุ้งก้ามกราม
ใช่ครับ ตอนนี้ได้กุ้งแล้วนะเดี๋ยวจะเอาลงตัวนู้น
เฮ้ย
สำรองไว้แล้ว
โอ้มืออาชีพ
300 กว่าบาทตอนนี้
เหรอประมาณกี่ขีดได้ครับ
ประมาณ3 ขีดถึง4 ขีด
อ๋อ
วันละ2 ตัวก็อยู่ได้แล้ว
นี่ <laughs> มาแล้วนะครับกุ้งก้ามกรามนะครับตัวนี้ตัวใหญ่มากนะ 3-4 ขีดได้นะครับตัวเกือบเท่าแขนเลยนะฮะ นี่อยู่ที่อำเภอปากพยูนนะครับทะเลสาบสงขลาของเราสมบูรณ์มากนี่กล้ามเขานะครับ ยาวแล้วก็ใหญ่มากเลยนะฮะสุดยอดเลยใหญ่มากบัง เยี่ยมเลยนะ
เอาหนึ่งสองสามเหวี่ยงแรงๆ
ณตอนนี้ภูไม่รู้สึกถึงการกระตุกใดๆเลยนะ
อ่า
เฮ้ย <laughs> มาแล้วนะครับโอ้โหแหโผล่มาเจอเลยนะครับตัวหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ไซส์นี้กำลังดี
กำลังดีครับผม
มาแล้วหนึ่งตัวนะครับได้ปลาตัวเล็กๆมาอีกตัวหนึ่ง
สองตัวนะกำลังดวงด้วย
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งนี่
นั่นไง
วู้ฮู้
<laughs> สุดยอดนะ
ปลา
อ่ะ
ไม่อายใครแล้ว
ไม่อายใครแล้ว
คุณผู้ชมภูมิใจในตัวพวกเราแล้ว
เยี่ยมแล้ว
นะ
จ้าผม
โอ้ไหลเลยนี่ไปหมดเลย โอ้ยวันนี้ผลประกอบการใช้ได้นะ
สองตัว
ผู้เห็น
ไอ้นุแมงกะพรุน
มี เน่ สรุปแหนี้เราได้2ตัว วู้ฮู้
มาลุ้นกันนะ
เอาเลยนี่ยกใส่ขึ้นมาโอ้โห นี่ ตีปุ๊บปั๊บปุ๊บพับเลยนะครับ
โอเคอ่ะ
มาแล้วนะครับนี่โชว์คุณผู้ชมก่อนเลย2ตัวนะฮะมีตัว2ขนาดนะ
ใช่ประมาณ2 ขีดกว่าๆนั่นตัวนั้น
นี่ตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับประมาณ2ขีดกว่าๆแล้วก็มีตัวกลางๆอีกตัวหนึ่งนะครับในนี้คือ จะใส่เป็นมะพร้าวอะไรไว้เหรอครับ
ส่วนมากจะไปใส่เป็นมะพร้าวครับแต่ว่านี่มันหมดแล้วมันกินหมดแล้ว
ทำไมกุ้งชอบกินมะพร้าวล่ะ
คือมันมีกลิ่นหอมมีรสชาติมันหอม พอลงในน้ำมันจะมีน้ำมันลอย ลอยแล้วก็ไปล่อกุ้งนั่นแหละมา
อ๋อเขาเลยนิยมใช้เป็นมะพร้าวนะ
กุ้ง มะพร้าวใช่ครับ
ในการที่จะเป็นเหยื่อนะครับวางไว้ในไซ
ครับ ใช่
หรือทำเป็นทุ่น
ใช่
ให้กุ้งมากิน
ใช่ครับผม
วางแบบนี้ได้ทั้งปีไหม
ไอตัวนี้คือสามารถที่หาได้ทั้งปี ทั้งฤดูน้ำทั้งฤดูฝนดูแลได้หมดตัวนี้
ครับก็วางไซได้ทั้งปีเลย
ใช่
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ